เรามักได้ยินคำว่า สุขภาวะในโรงเรียน แต่มันหมายความว่าอะไรกันแน่
คือแค่การมีสุขภาพดีเหรอ หรือหมายถึงการไม่มีโรคเท่านั้น
แท้จริงแล้ว สุขภาวะ คือความสมดุลทั้งกาย ใจ และสังคม และนี่คือเหตุผลที่ ธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา ได้ถือกำเนิดขึ้น
ทุกสายตาจับจ้องไปที่ประเด็นสำคัญ ธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา แนวทางที่ทำให้โรงเรียนของเราก้าวสู่พื้นที่แห่งความปลอดภัย ความเข้มแข็ง และสุขภาวะที่ดีของทุกคน แต่บางครั้งมันก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง หรืออาจจะนำไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะสวัสดี สุขภาวะนั้นไม่เริ่มจากโครงการใหญ่โตอะไรเลย แต่อาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่าง ปึ้ง ถาดข้าวของเราเอง โรงเรียนเราก็เปลี่ยนแปลงมาอย่างเล็กๆ เช่นลดเมนูหวานจัด อาหารมันเยิ้ม เป็นของทอด เป็นของที่เบากว่า แค่นี้มันก็ทำให้สมองเราเบาขึ้นละ
กินอิ่มแต่ไม่หนักหัว
มันช่วยให้โฟกัสในคาบบ่ายได้ดีขึ้นด้วย
โรงเรียนของเรามุ่งมั่นสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทุกรูปแบบ นี่คือหน่วยงานที่สำคัญ คลินิกเสมารักษ์ หรืออีกชื่อคือ สอปสย สภ.ตรัง ศูนย์ที่ดูแลป้องกันปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนร่วมกันกับโรงเรียนแบบจริงจัง ต่อมาคือโครงการห้องเรียนสีขาว ที่ให้นักเรียนทุกห้องนำเสนอโครงงานเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด และสุดท้ายคือโครงการโตไปไม่สูบ ที่ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ และสร้างค่านิยมว่า เท่ได้โดยไม่ต้องพึ่งบุหรี่
จากเรื่องกิน เรื่องน้ำหนัก
เรื่องออกกำลังกายมันต่อเนื่องกันหมด
เหมือนสุขภาวะไม่ได้อยู่แค่ในกฎ
แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองทุกวัน เย้